คุณผู้ชมคะสิ่งที่คุณกันจอมพลังทำก็ต้องยอมรับคือคนอาจจะมองว่าไร้สาระแต่มันก็มีประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าในช่วงที่เราเปิดเสียงขับไล่ทหารกองกำลังบูรพาเองก็เคลียร์ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วแล้วก็เจอทุกวันวันนี้วันที่อะไรวันที่สี่แล้วใช่ไหม
อืม สี่ฮะ
เพิ่มอีกสองค่ะรวมทั้งหมดเป็นเก้าก็คือขุดทุกวันก็เจอทุกวันเหมือนกันทางด้านของเจ้าหน้าที่นะคะวันนี้เจอทุ่นระเบิดคือตรงนี้เรียกทุ่งสังหารเลยได้ไหม
โอ้มีหลายอันน่ะ
ระเบิดฝังเยอะเหลือเกินแล้วคือมันก็จะฝังอยู่แบบไม่เป็นระเบียบนึกออกใช่ไหมคือฝังอยู่ตามแบบรากต้นไม้บ้างแล้วจริงๆมันเป็นระเบิดเก่านะคะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนเป็นระเบิดตั้งแต่ช่วงที่แอบฝังเอาไว้เพื่อไม่ให้คนไทยเข้าไปในที่นาของตัวเองวันนี้เจอระเบิดสังหารบุคคลชนิดสะเก็ดระเบิด
เออ
พี โอ เอ็ม แซด สอง สองทุ่นค่ะแล้วก็อยู่ในสภาพที่พร้อมทำงานไม่ว่าจะเก่าขนาดไหนคุณผู้ชมถ้าเหยียบเข้าไปอ่ะก็บึ้มขึ้นมาเหมือนกัน
ก็ขาก็ขาดฮะ
มันไม่ระเบิดอ่ะ ก็เรื่องที่ ต้องเหยียบก็ได้ครับ เหยียบมันก็เอาครับ ครับ มีไม่มันทำเป็น วัสดุครับใช่ครับ
คุณผู้ชมฮะนี่คือเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ของทหารนะฮะเข้าไปเก็บกู้ไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม เอ็น สอง พี เอ็ม เอ็น หนึ่ง แล้ววันนี้อันใหม่คือ พี โอ เอ็ม แซด สอง ฮะ ระเบิดที่แบบเขาบอกว่าเป็นฝักข้าวโพด
เหมือนฝักข้าวโพดใช่
เห็นบอกว่าฝักข้าวโพด พี โอ เอ็ม แซด สอง เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าเป็นชุดเก็บกู้และก็เข้าไปเก็บวันนี้เจออีกสองทุ่นฮะโดยชุดปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดทีมแม็กนะฮะของกองกำลังบูรพาตรวจพบเพิ่มอีกสองทุ่นในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว เป็นทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดสะเก็ดระเบิดสภาพพร้อมทำงาน ตรวจพบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิดสะเก็ดระเบิด พี โอ เอ็ม แซด สอง อีกจำนวนหนึ่งทุ่นสภาพก็พร้อมทำงานเหมือนกัน คาดว่าน่าจะเป็นทุ่นระเบิดที่ตกค้างช่วงสมัยสงครามเขมรแดงอะฮะเป็นฝักข้าวโพด
อืม
อันนี้คือเหยียบไปตรงกลางถูกไหม
ใช
แล้วมันก็จะเป็นสะเก็ดออกมาคุณผู้ชมฮะอันนี้เขาบอกว่าอานุภาพการทำลายล้างน่าจะสูงกว่า
่
พี เอ็ม เอ็น สอง นะฮะ
เนี่ยแล้ววันนี้ขุดเจอเยอะขนาดเนี้ยสี่วันเก้าทุ่นไม่รู้ฝั่งเขมรจะว่ายังไงนะคะจะบอกว่าเราแอบฝังเองหรือเปล่า
เออ
ระเบิดเก่าขนาดเนี้ยแล้วก็ดูก็รู้อะว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านบอกพื้นที่ตรงเนี้ยเข้าไม่ได้เพราะว่าทหารเขมรถือปืนห้ามเอาไว้ตรงปากทาง
อืม
แล้วเสร็จปุ๊บเคยมีชาวบ้านเข้ามาก็ทำไมอะที่นาของเขาอะขาขาด
ไปหมดแล้วฮะ
แอบฝังระเบิดเอาไว้แบบนี้ คือวันนี้ส่วนหนึ่งไม่แน่ใจไม่น่าตกค้างจากการสู้รบ พื้นที่ตรงนี้คือมันเป็นของไทยแล้วไง น่าจะฝังเอาไว้ไม่ให้คนไทยเข้ามามากกว่า
ก็มีการบอกว่าก่อนหน้านี้ที่บอกว่าคนจะเข้าไปไม่ใช่แนวถนนสีเพนไม่ใช่แนวถนนแบบไอ้รั้วรวดหนามหีบเพลงที่เราไปล้อมนะฮะไม่ใช่นะฮะคุณผู้ชมแต่เขาบอกว่าไอ้ตรงพื้นที่ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันล้ำเข้ามาเยอะมากแต่ทหารเขมรบอกว่าห้ามเข้ามาเข้ามายิง
อืม อืม ค่ะ อืม อ้างว่าเป็นที่เขมรด้วยซ้ำไป
แล้วก็บอกว่าที่ตรงนี้เป็นที่เขมรแล้วก็ปล่อยทิ้งรกร้างไว้แบบนี้เลยฮะคุณผู้ชมวันนี้เราไปเจอกับทางด้านของคุณสมพรผู้ใหญ่สมพรผู้ใหญ่หนองหญ้าแก้ว วันนี้ผู้ใหญ่ก็บอกว่าจุดเนี้ยมีชาวบ้านยืนยันว่ามีเอกสารสิทธิ์ทุกแปลงนะฮะ แต่ก่อนหน้านี้เข้าไปไม่ได้อีตรงที่ไปเจอทุ่นระเบิดกู้เก็บกู้กันเนี่ยบอกเข้าไปไม่ได้เพราะไปเจอทหารเขมรข่มขู่อยู่ ไม่ให้เข้าพื้นที่ของคนไทยมาสามสิบปี เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมฮะวันนี้ทหารได้พาผู้ใหญ่ไปชี้จุดแล้วก็ยืนยันว่าคนไทยเป็นเจ้าของ ปรากฏว่าสภาพปัจจุบัน เหมือนมันแหม่
โอ้โห
สุภาษิตคือแบบหมาห่วงก้างเนาะ
ว่า อ่า
คือแบบขวางไปหมดเลยอะฮะคุณผู้ชมถามว่าตัวเองเข้าไปทำประโยชน์ไหมในพื้นที่ตรงนี้หึ
ก็คือทิ้งร้างไปแบบนั้น
ฮะ
อันนี้ยังปักป้ายนะคะ เป็นพื้นที่อันตรายอยู่นะคะ
นี่เป็นป่ารกทึบฮะแล้วก็ไม่ได้เข้าไปหลายปีแล้วสำหรับทุ่นระเบิดที่อยู่ในพื้นที่ไม่รู้เลยฮะคนในพื้นที่ไม่รู้เลยว่ามันฝังอยู่มากน้อยขนาดไหน เพราะก่อนหน้านี้คุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ก็บอกกับผู้ใหญ่บอกผู้ใหญ่ทำใจนะเคลียร์รอบนี้ เดี๋ยวมันจะต้องมีการสแกนแบบพื้นที่แบบทั้งหมดเนี่ยอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มั่นใจว่าเป็นพื้นที่สีเขียววันนี้เป็นพื้นที่สีแดงกะโหลกไขว้เลยนะฮะเพราะทุ่นระเบิดเต็มไปหมดเลยลองฟังเสียงผู้ใหญ่สมพรผู้ใหญ่หนองหญ้าแก้วดูฮะ
ไปดูแปลงที่ทำกินที่ว่าชาวบ้านทำไม่ได้นะคะสามแปลงนั่นแหละที่ยังทำไม่ได้ที่ว่า ชาวกัมพูชา ไม่ให้เราทำมากว่าสามสิบปีแล้วนะคะตอนนี้ต้นไม้มันโตหมดแล้วมันเป็นป่าแล้วใกล้ๆกับหลักเขตสี่สิบสองนะคะก็เลยบอกว่าถามท่านว่ามีมีแนวทางไหมที่จะประสานให้ ให้ทหารช่างน่ะมาเคลียร์พื้นที่ก่อนเพราะว่าเขามีเครื่องจักรหนัก แล้วต้นไม้บางต้นที่ว่าต้นไม้สวยๆใหญ่ๆกัมพูชาตัดไปหมดแล้วจะเหลือเฉพาะต้นกระถินต้นกระถินป่าที่ขณะนี้ประมาณนี้แล้วอ่านั่นนะคะมีโอกาสไหมที่ท่านจะประสานให้มาเคลียร์ลิงให้เราได้ก่อนที่จะให้ชาวบ้านทำกินนะคะชาวบ้านมีความหวังชาวบ้านก็ฝากความหวังไว้กับผู้นำอ่ะเนาะเราก็เป็นกระเบกกระบอกเสียงอีกรอบนึง แต่ท่านก็ไม่ลืมคำพูดหรอกท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะประสานมาแล้วก็ได้ลงไปวันนี้ถ้าเกิดว่าถามว่าถ้าน้ำมันหลากจริงๆแต่ถามว่าแถวนั้นน่ะน้ำมันท่วมไหมมันไม่เชิงน้ำท่วมมันเป็นน้ำหลากมันจะเป็นเฉพาะช่วงหน้าฝนมันก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการเก็บกู้ที่ว่าเวลาน้ำมันท่วมอ่ะเนาะ
อืม
นี่ แล้ววันนี้ฮะคุณผู้ชมไอ้จุดดังกล่าวตรงนี้ใกล้หลักหมุดกับหลักหมุดเขตที่สี่สิบสองนะฮะวันนี้เจ้าหน้าที่ที่ทำเอาภาพซ้ายมือขึ้นมาเต็มๆหน่อยฮะทุกจุดเลยหลังจากตรงนี้ขึ้นไปนะคุณผู้ชมจนไปถึงแนวชายแดนหลักหมุดเขตของเราเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่ ทีแม็ก คือเจ้าหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิดของกองกำลังบูรพาปักไอ้ตรงรูปกะโหลกไขว้สีแดงเนี่ยไว้กับต้นไม้ทุกต้นฮะ เพราะกลัวกลัวว่าเข้ามาไม่รู้ว่ามันยังไม่มีการเคลียร์ทุ่นระเบิดเนี่ยฮะไอ้ทางที่เจ้าหน้าที่เดินได้นี่คือเขาเคลียร์แล้วมั่นใจแล้วแต่จุดอื่นยังไม่มั่นใจฮะ เป็นสถานที่อันตรายฮะ
ไม่แน่ใจสวอังคณานอนหลับหรือยังนะคะฝากดูข่าวชาวบ้านแถวนี้หน่อยวันนี้คุณยายมณีค่ะจะเจ็ดสิบแล้วยายบอกว่าสู้มาสามสิบปีวันนี้ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีที่ยายจะได้กลับเข้ามาทำกินบนที่นาของตัวเองยายนี่แหละคือคนที่จะเดินเข้าไปในนาและทหารกัมพูชามันเอาปืนขู่บอกอย่าเข้ามาในแผ่นดินเขาออกไป
อืม
นาฉันฉันทำมาอยู่ดีๆกลายมาเป็นของมันได้ยังไงที่ผ่านมายายพยายามร้องเรียนแล้วที่ศูนย์ดำรงธรรมก็แล้วเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายยายก็ทำจนยายคิดว่าชีวิตนี้คงจะไม่ได้ที่ตรงนี้กลับคืนมาละอาจจะต้องตายไปเลยโดยที่สูญเสียแผ่นดินตรงนี้ไป นี่เพิ่งเป็นครั้งแรกที่ยายมีความหวัง สามสิบปีกับชีวิตคนคนหนึ่งค่ะ เคยมีใครร้องเรียนเพื่อเขาบ้างไหมนะ
อืม
ขอโทษนะคะสื่อไม่รู้จริงๆยาย เนี่ยเพิ่งจะรู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับคนไทยยายบอกว่ายายไม่ได้หวังอะไรมากเลยนะในอนาคตได้ที่ดินเป็นของบรรพบุรุษใช่ไหมกลับคืนมายายจะสร้างกระท่อมเล็กๆยายจะปลูกผักปลูกหญ้าทำนาแบบพอเพียงในช่วงบั้นปลายชีวิตคือไม่ได้อยากจะร่ำรวยอยากจะได้อะไรแผ่นที่นาอะไรเยอะๆไม่ยายแค่อยากได้สมบัติของครอบครัวกลับคืนมาแล้วก็ใช้ชีวิตตามอัตภาพก็เท่านั้นเอง
ครับ
ไม่ได้เข้าไปไม่ได้เลยลูก เขมรมันหวง เข้าไปมันก็ไล่กลับมันจะออกมาแล้วมันก็ถือปืนบอกว่าไป เขาบอกที่ของเขาแม่ก็บอกที่ของแม่ แล้วมันยกปืนแม่ก็กลับสิ แต่เรื่องปืนนะแม่ไม่ค่อยกลัวนะ เพราะเราเห็น แต่กลัวระเบิดเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะความดีใจมาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วขอบคุณผู้ว่าขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานทหาร แนวหน้าทุกคนที่ไปลำบาก แม่เป็นกำลังใจให้เขาต้องกั้น รั้วนา ถ้าไม่กั้นรั้วคอนกรีตแม่ก็ไม่กล้าเข้าไปทำหรอก อืม กั้นรั้วแล้วทำกระท่อมเล็กๆแล้วก็ปลูกผักปลูกอะไรกับหลานๆ
เห็นคุณผู้ชมเห็นสายตาของคุณยายมณีไหมฮะ เห็นสายตาและเห็นการพูดไหม ถ้าได้พื้นที่คืนยายยายจะไปทำกระท่อมเล็กๆปลูกผักปลูกหญ้าไปเฉยๆเนี่ยดูฮะนี่คือความสุขของคนชายแดนที่เขารอที่ดินของตัวเอง
ไม่ได้อยากได้อะไรเลยลูก
เพราะเขมรมันยึดไป วันนี้ฮะ ชาวบ้านหนองหญ้าแก้วอีกคนหนึ่ง
ค่ะ
ป้าแอม ป้าแอมบอกว่าไงรู้ไหมป้าแอมบอกว่า เห็นด้วยกับการจอมพลัง
อืม
วันนี้เห็นกันจอมพลังไปกอดกับบิ๊กเติงอ่ะก็ดีใจนะแต่อีกใจหนึ่งคืออย่าไปได้ไหมอ่ะ ป้าแอมฮะ วันนี้ก็มีการบอกบอกว่าเนี่ยกันอยู่ที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วใช่ไหม อยู่แค่ไม่กี่กี่เดือนเองอยู่แค่ไม่กี่วันเองอุ้ย มันมีความสุขแล้วมีความรู้สึกว่ามันมีความหวังที่มันจะเป็นไปได้
อืม อืม ๆ
ว่าแผ่นดินของฉันจะกลับคืนมา
ค่ะ
ฉันจะได้ที่ทำกินคืนฉันจะต้องไม่มีพวกเขมรเข้ามาละลานฉันอีกแล้ว ป้าแอมยังบอกอีกนะฮะคุณผู้ชมบอกว่าสนับสนุนเต็มที่ ฉันเป็นคนหนองหญ้าแก้ว ถามว่าเสียง รถแห่รบกวนป้าไหมไม่รบกวน ป้าบอกไม่เลยและเป็นการกระทำที่ดีมากหรือยังไงหรือจะต้องให้พวกป้าเนี่ยหัวงอกแล้วเนี่ย ไปอยู่ริมแนวรั้วลวดหนามแล้วไปสู้กับไอ้พวกเขมรพวกนั้นใช่ไหม เขาบอกวิธีที่กันจอมพลังทำ ไม่เสียเลือดเสียเนื้อเลยสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
แล้ววันนี้ป้าบอกนะป้าดูข่าวป้าอยากฝากบอกเนี่ยผ่านอมรินทร์ทีวีหน่อย ผ่านไปถึง นักสิทธิมนุษยชนอะไรต่างๆนานาที่ออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยในช่วงนี้ ป้าถามฮะเขาเป็นคนเขาเขาเป็นใคร
อืม
เป็นคนไทยหรือคนเขมร
อ้าว
ป้าถามแบบนี้เลยฮะ แล้วก็บอกว่าไม่กลัวหรอกอยากจะถามเคยเห็นอกเห็นใจประชาชนที่อยู่ชายแดนบ้างไหม คุณที่พูดได้เพราะคุณอยู่ในห้องแอร์
อืม
คุณอยู่นอกพื้นที่มาถามป้าสิป้าอยู่บ้านหนองหญ้าแก้วป้าต้องเจออะไรกับเขมรพวกนี้มา สามสิบสี่สิบ ปีบ้าง และนักสิทธิมนุษยชนมาเคลื่อนไหวให้ป้าบ้างไหมล่ะไม่มีมีแค่คนเดียวก่อนหน้านี้คือวีระสมความคิด แล้วหลังจากนั้นที่เกิดเรื่องเกิดราวสื่อมวลชนก็เข้าไปอ่ะอมรินทร์ก็เข้าฮะตั้งแต่วันแรกเลยฮะที่เกิดเรื่องเกิดราวแล้วก็อยู่จนถึงวันนี้ฮะ
ค่ะ
วันนี้ป้าบอกนะ ถ้าคุณไม่ลงมาคุณไม่มาถามพวกฉันไม่ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานพวกฉันเป็นคนชายแดนฉันเห็นด้วยกับกันจอมพลังเป็นอีกหนึ่งเสียงที่โหวตว่ากันเอารถแห่มาบ้านหนองหญ้าแก้วต่อได้เลย ลองฟังเสียงป้าแอมดูฮะ
อะไรนี่บ้านเราก็ไม่ได้เดือดร้อนถ้าเขมรมันจะเดือดร้อนให้มันตายไป มันรับไม่ได้ไงมันตายไปเขมรนั่น มันเป็นที่ของเราอยู่แล้วถ้ามันไม่ออกไปก็จะทำแบบนี้แหละดีที่สุดแล้วไม่ได้เสียเลือดเสียเนื้อประชาชนอะไรเลยประชาชนไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยมันเป็นบ้าหรือเปล่า มันเป็นใครมันเป็นคนไทยมันเป็นคนเขมรมันเป็นบ้าไหมอีกคนนั้นน่ะมันเป็นบ้าไหมมันออกไปเลยมันเป็นสวลากตั้งไม่ใช่เหรอมันจะอยู่ทำไม มันมาขัดกับประชาชนประชาชนแถวนี้เขาเดือดร้อนมันไม่ได้เดือดร้อน แกกะโหลกกะลาแกไม่รู้จักอะไรไม่ต้องตัดนะพูดแล้วไม่ต้องตัดมันคิดถึงไหมหัวอกหัวใจของคนประชาชนชายแดนน่ะนะมันคิดถึงไหม เออมันอยู่ในมันอยู่ในห้องแอร์มันพูดได้นั่งพูดนั่งอะไรได้คนทำก็ทำใช่ไหมล่ะคนไม่ทำก็มาพูดกันอย่างนี้เสียกำลังใจมากเลยเห็นใจกันนะ กันอยู่ชายแดนมาตั้งเท่าไหร่แล้วเท่าเท่ากับจะเหมือนประชาชนแล้วเนี่ยประชาชนชายแดนแล้วเนี่ยกันนะเห็นใจมากเลยกันบุ๋มปนัดดาหรือเจ๊เออะไรเนี่ย เขาเขาเขาช่วยเหลือทุกอย่าง ให้กำลังใจประชาชนแถวชายแดน ได้เขานี่แหละชื่นใจขึ้นมาหน่อย พวกเราแย่แย่มากๆเลยจะไปจะไปหวังพึ่งของ รัฐบาลหรือว่าสวสวคนไหนแล้วมันออกมามันเคยมารู้อะไรไหมมันกินเงินเดือนประชาชนนะนี่มันกินภาษีประชาชน แต่มันพูดประชาชนมันไม่เหมือนมันมันไม่ใช่คนไทยน่ะ มันเหมือนมันเป็นคนเขมรน่ะมองโลกสวยเป็นผู้ดีแต่คนไทยตายทหารตายมีไหมที่จะออกมาเรียกร้อง
นี่ขอโทษทีต้องยาวนิดนึงเพราะยายบอกว่าอย่าตัดหน้าออกให้หมดเลยนี่นานๆทีจะเห็นแหล่งข่าวแบบนี้นะคะไม่ต้องตัด
นี่โอ้ ต้องเบอร์หน้าด้วยนะ
คือบางคนบอกว่าบางคนบอกว่าเออเดี๋ยวท่อนนี้มันแรงไปหน่อยตัดให้หน่อยนะลูกยายบอกไม่ต้องตัดปล่อยให้หมดนี่แหละก็ยาวสักนิดนึงแต่ว่า
อันนี้ก็อันนี้อันนี้ก็ตัดเท่าที่ออกอากาศเอาออกอากาศได้แล้วนะเพราะนี่คือความรู้สึกของคนที่เขาอยู่ตรงนั้นจริงๆฮะ
ทัชใจ ได้ อืม
เราไม่ได้ปลุกปั่นนะ เราไม่ได้สร้างความเกลียดชังนะแต่นี่คือเสียงสะท้อนของคนที่อยู่ชายแดนจริงๆ
อืม
แล้วคนที่ต้องเจอ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าทรมานจิตใจไหมนะ
ค่ะ
ต้องเจอกับทหารเขมรเอา เอ็ม สิบหก เอาปืนมาจ่อที่กระบาลมาจ่อที่อก เอาทุ่นระเบิดมาวางแล้วบอกเข้ามาสิเข้ามาแล้วก็ขาขาดเขาต้องเจอภาพแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆมา สามสิบ สี่สิบ ปี
อืม
แล้วพอวันนี้เขามาเกิดแบบนี้คุณผู้ชมฮะ มีใครเห็นหลักมนุษยธรรมเกิดขึ้นกับเขมรและบ้านหนองหญ้าแก้วไหมล่ะ ไม่มีฮะ